วแล้วเรามีรางวัลให้แล้วไหนแล้ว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  เมื่อเช้านี้เราคุยกันแล้วความหมายจริงๆของคริสต์มาสคืออะไรคะ อ่าไหนคะเบนตอบซิ คืออะไรคะ เอามั่นใจกล้างั้นเราสู้ลาวกับเขมรไม่ได้เลยนะอ่าลุกขึ้นตอบด้วยความมั่นใจความหมายของคริสต์มาสคืออะไรคะ เอ้ยทำไมเราจะสู้ลาวกับเขมรพม่าได้ เหรอ
Okay, let, let me tell you.
อ่ะผมบอกก็ได้
It is the celebration of life.
มันเป็นการเฉลิมฉลองแห่งชีวิต
Because God gave His Son.
เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
The name of His Son is Jesus.
และพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นั้นชื่อพระเยซู คริสต์
So on Christmas Day, we celebrate the birthday of Jesus.
และดังนั้นในวันคริสต์มาสจริงๆคือการเฉลิมฉลองวันเกิดของพระเยซูคริสต์
So we give
และเราจึงให้ของขวัญ
present because God gave us His Son to this earth.
เพราะว่าอะไรพระเจ้าทรงประทานพระบุตรคนเดียวองค์เดียวของพระองค์ให้กับโลกนี้
So that's why I like Christmas.
นั่นแหละผมจึงชอบคริสต์มาส มากเลย
You know, whatever you have,
ไม่ว่าคุณจะมีอะไร
whatever you have, unhappiness,
ไม่ ว่าคุณจะแบบว่าไม่มีความสุข
you have, give it to God.
คุณไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเด็กๆคะให้กับพระเจ้าไปหมดเลย
And God will give you peace.
และพระเจ้าจะให้สันติสุขกับเรา
So God sent His Son, Jesus, to this earth
พระองค์จึงให้พระบุตรของพระองค์มายังโลกนี้
for us,
เพื่อพวกเราทุกคน
to heal you of all diseases,
เพื่อที่จะรักษาความเจ็บป่วย
to give you life,
ให้ชีวิต
to heal your broken heart.
สำหรับคนที่หัวใจกำลังแตกสลายพระองค์ก็จะรักษาหัวใจนั้น
I see many young people here.
ผมได้เห็นเด็กๆที่นี่มากมาย
And so when you have a boyfriend or a girlfriend, and then they many times they break your heart.
บางทีนักเรียนมีแฟนใช่ไหม มีคนอกหักนะคะทำให้นักเรียนอกหักเด็กๆอกหัก
But God is here to heal your heart.
แต่วันนี้พระองค์เข้ามาเพื่อรักษาหัวใจของเรา
God will give us.
พระองค์จะให้เรา
But today is the birthday of Jesus.
และวันนี้เป็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์
What can you give Jesus?
วันนี้เราจะให้อะไรกับพระองค์ล่ะ
What can you give the Son of God?
เราจะให้อะไรกับพระบุตรของพระองค์
God has everything.
พระองค์ทรงมีทุกอย่างแล้ว
So what can you give the Son of God?
แล้วเราล่ะเราจะให้อะไรกับพระองค์ได้
You come, you come here and you eat.
เรามาที่นี่เรามากินอ่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
You, you go back.
เรากลับไป
But what can you give the Son of God?
และอะไรล่ะคือสิ่งที่เราจะมอบให้กับพระบุตรองค์เดียวนั้น
When Christmas Day is the celebration of the birth of Jesus.
จำไว้นะคะเด็กๆการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองให้กับพระบุตรองค์เดียวของพระ
So what,
เยซูของพระเจ้า
what can you give Jesus?
และเราให้อะไรกับพระองค์ล่ะ
God has everything.
พระองค์ทรงมีทุกอย่างแล้ว
But let me tell you,
อ่ะผมจะบอกคุณนะ
there's one thing you can give Jesus.
มีอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆที่เราจะให้กับพระองค์ได้
Your heart.
หัวใจหัวใจ
Your heart.
หัวใจ ค่ะ
You can give Jesus your heart.
เราให้หัวใจกับพระองค์ได้นักเรียนค่ะ
And when you give Jesus your heart,
เมื่อเราให้หัวใจกับพระองค์
no matter what problems you have,
ไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
no matter what sickness you have,
ไม่ว่าความเจ็บป่วยที่เรามี
you can go to Jesus.
เราสามารถบอกพระองค์ได้
He will give you
พระองค์จะ
peace. He will heal you.
ให้สันติสุขพระองค์จะรักษาเรา
He will direct you.
พระองค์จะนำหน้าเรา
Today
วันนี้
can be your day.
เป็นวันของพวกเรานะคะ
Next year
ปีหน้า
can be better than this year.
จะดีกว่านี้อีกนะคะ
Because when you give your life to Jesus,
เมื่อเราได้มอบชีวิตของเราให้พระองค์ดูแล
God will be with you.
พระเจ้าจะอยู่กับเราเสมอเลยจริงๆนะคะ
And so, this is the celebration of life today.
Yes. และนี่คือการเฉลิมฉลองของชีวิตจริงๆที่เรา ทำได้
I hope that you all have a wonderful time.
ผมหวังว่าพวกเราจะมี wonderful time เวลาที่ดีมาก
And I pray that you will
ๆและผมจะอธิษฐานที่พวกเราทั้งหลาย
find peace.
จะมีสันติสุข
I pray that next year will be even better for you.
และผมจะอธิษฐานว่าขอให้ปีหน้าพวกเราจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของพวกเรามากขึ้น
And I pray
และผมอธิษฐาน
that you will know the Son of God.
ว่าจะได้รู้จักกับพระบุตรของพระเจ้า
When you need help,
เมื่อเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือ
you now you may not need it,
วันนี้เราอาจจะไม่ต้องการ ก็ได้
but when you need help,
จำไว้นะคะเด็กๆเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆเลย
remember this.
จำไว้นะจำไว้
If you forget every,
อ่ะพีเตอร์มารับน้องหน่อยลูกน้อง
if you forget everything I say,
แล้วคุณอยากจะลืมทุกอย่างก็ได้
remember this.
แต่จำไว้นะจำไว้อย่างหนึ่ง
When you need help,
เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ
you have a broken heart,
เมื่อคุณหัวใจแตกสลายเศร้าโศก
you are sick,
อ่าอะไรนะคะ
you are sick,
คุณคุณเซ็ก
sick.
ซิกอ๋อป่วยเมื่อคุณเจ็บป่วย
Maybe you are, um, you need peace or wisdom.
เมื่อต้องการสติปัญญาต้องการสันติสุข